หากเห็นว่าคลิปหรือเนื้อหามีประโยชน์สามารถสนับสนุนโปรอ๋องได้โดยการสมัครด้วยรหัสแนะนำนี้หรือกดที่ลิงก์รายละเอียดใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Space and Time หรือชื่อย่อก็คือ SXT ครับ และบอกเลยว่าเบื้องหลังของเหรียญนี้ไม่ธรรมดา เพราะมันคือฐานข้อมูลแบบกระจายศูนย์ ที่รวมเอา blockchain บวกกับเทคโนโลยี ZK Proof และยังบวกกับ AI เข้าด้วยกันครับ เพื่อปฏิวัติวิธีการประมวลผลข้อมูลในโลกของ Web3 ฟังดูอาจจะหนัก แต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ เข้าใจง่ายๆแน่นอน Space and Time หรือ SXT คือแพลตฟอร์มฐานข้อมูลแบบกระจายศูนย์ครับ ที่ออกแบบมาเพื่อให้บริการข้อมูลแบบที่สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ ซึ่งหมายความว่าทุกครั้งที่มีการ query ข้อมูล เช่น สั่ง SQL หรือสืบค้นข้อมูลบางอย่าง ระบบจะสามารถสร้างหลักฐานแบบ Zero Knowledge Proof เพื่อแสดงว่าผลลัพธ์นั้นไม่ได้ถูกดัดแปลงหรือปลอมแปลงใดๆ จุดเด่นของมันอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่า Proof of SQL ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยให้คนสามารถพิสูจน์ได้เลยว่าผลลัพธ์ที่ได้จากฐานข้อมูลนั้น ถูกประมวลผลตรงตามข้อมูลจริงๆ บน blockchain หรือแหล่งข้อมูลอื่น ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าเรามีแอป Web3 เกม หรือว่าจะเป็น DApp อะไรก็ตาม ที่ต้องอ่านข้อมูลผู้ใช้จากหลายแหล่ง เช่น Blockchain Off-Chain Data ข้อมูลกิจกรรม หรือแม้กระทั่งข้อมูล AI ถ้าไม่มีระบบตรวจสอบคนใช้งานก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาได้ข้อมูลจริงหรือโดนปรับแต่งมา แต่ Space and Time แก้ปัญหานี้ด้วยการเอา ZK Proof มายืนยันผลลัพธ์ของ SQL Query ทุกครั้งที่มีการเรียกข้อมูลครับ โอเค ZK Proof หลายคนคงเคยได้ยินว่ามันคือเทคนิคการเข้ารหัสที่สามารถยืนยันบางอย่างได้ โดยไม่ต้องเปิดเผยเนื้อหา เช่น พิสูจน์ว่าเรามีเงินพอ โดยไม่ต้องโชว์ยอดเงินครับ แต่ Proof of SQL เป็นการเอา ZK Proof มาใช้กับการประมวลผลข้อมูล เช่น เรา query ว่าในระบบมีผู้ใช้ที่ stake token มาเกิน 100 SXT กี่คน ระบบจะไม่แค่คืนผลลัพธ์ให้เรานะครับ แต่จะแนบ Zero Knowledge Proof มาด้วยว่าข้อมูลนั้นได้มาจากฐานข้อมูลจริง และประมวลผลตาม logic ที่เราส่งไปจริง ๆ ซึ่งใน White Paper เขาเคลมว่า Proof of SQL ของเขาสามารถสร้าง ZK Proof ได้ภายในเวลา 5 มิลลิวินาทีครับ และสามารถประมวลผลข้อมูลระดับ 600,000 แถวในเวลาไม่ถึง 1 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากถ้าเทียบกับระบบ ZK อื่นๆ SXT ไม่ได้รันอยู่บน blockchain อื่นนะครับ เขามี chain ของตัวเองที่เรียกว่า SXT Chain ซึ่งทำงานร่วมกับโมดูล Proof of SQL ที่เราเพิ่งพูดถึง SXT Chain เนี่ยเป็น chain layer หนึ่งที่ออกแบบมาสำหรับการยืนยันผลลัพธ์การประมวลผลข้อมูล โดยเฉพาะไม่ใช่แค่เอาไว้บันทึกธุรกรรมทั่วไปแบบ Ethereum หรือ Solana แต่เป็น chain ที่มีจุดประสงค์เฉพาะในการเก็บหลักฐานการ query ข้อมูลให้สามารถตรวจสอบได้โดยใครก็ได้ครับ มีโมดูลอะไรบ้างใน Space and Time 1. Space and Time Database ฐานข้อมูลที่สามารถดึงข้อมูลจากหลาย blockchain เช่น Ethereum Polygon BNB Chain รวมถึงข้อมูลนอก chain แล้วจัดเก็บไว้เพื่อใช้งานร่วมกับ SQL Query ได้อย่างยืดหยุ่นครับ ข้อ 2 Proof of SQL Engine โมดูลสร้าง ZK Proof ให้กับ Query ทุกรูปแบบ มีระบบ Optimizer ที่เร่งการสร้าง Proof และป้องกันข้อมูลปลอมแปลง 3. Studio เป็นเหมือนหน้าจอให้ผู้ใช้คุยกับข้อมูลได้ง่ายๆ ใช้ AI ช่วยสร้าง SQL Query จากภาษาธรรมชาติ เช่นพิมพ์ว่ายอดขายเฉลี่ย 7 วันที่ผ่านมาเป็นเท่าไหร่ แล้ว AI เนี่ยจะสร้างคำสั่ง SQL ให้เลยครับ 4. Simulator เครื่องมือสำหรับจำลอง Tokenomics ใครที่กำลังสร้างเหรียญใหม่ สามารถใช้ Simulator เพื่อดูว่าถ้าเราแจกเหรียญแบบนี้ระบบจะยังยั่งยืนไหม มีปัญหาเรื่อง Supply Demand หรือไม่ครับสำหรับ SXT Token นั้นใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ SXT Token เนี่ยเป็น Utility Token หลักของแพลตฟอร์ม ซึ่งมีบทบาทหลายอย่าง เช่น จ่ายค่าบริการ Query Proof และ API ต่างๆ ใช้เป็นรางวัลให้กับผู้ที่ Stake และผู้ให้ข้อมูล ใช้ควบคุมสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลบางอย่าง เช่น private dataset มีส่วนร่วมใน governance ตัดสินใจทิศทางของโปรเจกต์ ใช้ Stake เพื่อลดค่าธรรมเนียมในระบบครับสำหรับ Tokenomics และการกระจายเหรียญของ SXT เนี่ยแบ่งออกเป็นหลายส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Ecosystem เรื่องของทีม เรื่องของ Investor เรื่องของ Liquidity และก็เรื่องของ Strategy ครับ มีการควบคุมการปล่อยเหรียญอย่างเป็นระบบ และมี Vesting Schedule เพื่อป้องกันการเทขายอย่างรวดเร็ว แล้วใครใช้ SXT อยู่บ้างครับ ปัจจุบันเนี่ย Space and Time มีพาร์ทเนอร์ใหญ่อย่าง Microsoft Azure Chainlink The Graph Avalanche และยังร่วมมือกับโปรเจกต์ DeFi และ GameFi หลายเจ้าครับ เช่น Stardust Passkey ZKX และอื่น ๆ อีกมากมาย ที่สำคัญ Space and Time ยังเป็น Infrastructure เบื้องหลังของแอปที่ต้องใช้การอ่านข้อมูลบน blockchain จำนวนมาก โดยเฉพาะพวก On-Chain Game DEX และ Protocol ที่มีข้อมูล Dynamic ครับ สรุปแบบเข้าใจง่ายนะครับ SXT ก็คือ Token Space and Time แพลตฟอร์มที่ทำให้การอ่านข้อมูลในโลก blockchain ตรวจสอบได้ เหมือนเวลาส่งธุรกรรม ใครอยากใช้ข้อมูลจากหลายแหล่งมาแสดงในแอป Web3 แล้วอยากให้ผู้ใช้มั่นใจว่าข้อมูลนั้นไม่ปลอม SXT คือของที่คุณต้องรู้จักครับ เพราะในอนาคตเราไม่ได้แค่ต้องรู้ว่าใครจ่ายเงินให้ใคร แต่เราต้องรู้ได้ว่าข้อมูลที่ใช้ตัดสินใจมันมาจากที่ถูกต้องจริงหรือเปล่า และนี่แหละครับคือสิ่งที่ Space and Time ทำให้ ถ้าใครสนใจอยากจะดูข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมเนี่ยลองอ่านข้อมูล White Paper ได้ที่ลิงก์นี้นะครับ หรือจะเข้าหน้าเว็บของโครงการ Space and Time ได้ที่ลิงก์นี้ครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Then it's your chance to be ruthless.